สวัสดีครับ ผมกฤษแจ้งจรัสนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายนวัตกรรม และก็นักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางของบริษัท M Y R CosmeticsSolution นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับที่เรามาเปิดตัว หก สารสกัดนวัตกรรมใหม่ที่มาจาก M Y R โดย M Y R ได้ทุนสนับสนุนจากบพข สวทช สวก และทำร่วมกับมหาลัยแม่ฟ้าหลวงจนสร้างนวัตกรรมใหม่ที่มาจากเครื่องสำอางครับสำหรับวันนี้นะครับเรามี หก นวัตกรรมที่มาจากพืชและสมุนไพรไทยมานำเสนอให้กับลูกค้าครับ ตัวแรกครับ Aging Plex A ในเรื่องของริ้วรอย ตัวที่ สอง ครับ Bright Plex A ในเรื่องของตัวฝ้ากระจุดด่างดำ ตัวที่ สาม ครับ Acne Plex A ในเรื่องของสิว ตัวที่ สี่ ครับ Lipo Coffee Cherry ในเรื่องของความกระจ่างใส Kermin Zinc Plex A ครับในเรื่องของความความขาว และก็ Lipo Light Cella ครับเน้นดูแลแบบองค์รวม นี่คือ หก นวัตกรรมใหม่ที่ M Y R พัฒนาร่วมกับมหาลัยแม่ฟ้าหลวง แล้วก็หน่วยงานสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น สวทช บพข สวก นะครับ ซึ่งเราต้องการสร้างนวัตกรรมให้กับพืชและสมุนไพรไทยสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนำหกนวัตกรรมนี้ไปสร้างตำรับใหม่ที่มีนวัตกรรมครับติดต่อเราได้เลย หรือโรงงานไหนครับต้องการนำสารสกัดเหล่านี้นะครับไปทำตำรับใหม่ยินดีครับติดต่อ M Y R ได้เลยนะครับ